เออ วันนี้ผมก็มาเปิดรายการพ่อบ้านจรอะไรเพราะว่าอะไรวะ
ว่าวันจอนเยอะมั้งเยอะมั้ง
คุณตั้มว่าไง
อ่ะวันนี้ทำอะไรกันดีวะ นั่งยิ้มทำเหี้ย
เออ
Shutterstock Music.
มึงก็เหมือนคนบ้านะให้กูพูดแล้วมึงไม่
เหมือนแม่งนั่งยิ้มแบบว่า
แกล้งอ่ะมันแกล้งเออมันแกล้ง
เย้อเย้ยอะกูรู้ พูดอะไร
เปิดรายการคนแรกก็อยากให้เพื่อนแบบ เด่นนะ
Shutterstock Music.
รู้สึกว่าเราจะมีเกม
ไม่ได้เกม
กินเลยเลยกินเลยเลย
ไม่เพื่อนกูเกมแบบ
เคยเคยเกมไหม
เคยอยู่เคยอยู่
ครับวันนี้ก็เพจพ่อบ้านจรจัดนะฮะก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรครับทำกับข้าวเนื้อะพ่อบ้านเนี่ยกลับบ้านเป็นพ่อบ้านเนี่ยเราต้องทำให้ได้นะทุกอย่างนะคือความเก่งกาจของพ่อบ้านแต่ละคนนะถ้าเกิดมีเงินร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยทำได้ไหมทำได้ปะ
Shutterstock Music.
ร้อย
ให้เราร้อยหนึ่งเหรอทำได้ดิ
ไม่ไม่ร้อยหนึ่งสูสีทำได้อยู่แล้ว
อืม
หมายถึงซ้อนถึงสามคนได้ไหม
ตายแล้ว ตายแล้ว
หารคนละสามสิบบาท
เฮ้ยไม่ได้ดิผมเป็นคนแบ่งให้เอาไหมจับฉลากกันสัดส่วนไม่เท่ากันอย่างเงี้ย
Shutterstock Music.
แล้วแต่ดวงไป
อ่ะเอาอุปกรณ์มาไปเป็นโกงไอเอ็มคนทำจ้า
ไปได้ได้
Shutterstock Music.
โอ้
ภายในงบเนี่ยนะฮะสิบบาทห้าสี่สิบห้าสิบไปหาวัตถุดิบกันมาฮะ
สี่สิบ
นี่ฮะก็ได้สิบบาทเลย ผมเคยทำเทปที่แบบว่าเนี่ยไปหากับข้าวตามบ้าน เพื่อนนะจริงเราไม่มีเงินสักบาทเลยผมคิดว่าผมสามารถทำได้นะ
Shutterstock Music.
คิดเมนูไม่ออกเลยว่าว่าทำอะไรอะไปแต่เราก็ต้องไปล่าเมนูไงเข้าใจปะผักริมรั้วอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะ ใช่
Shutterstock Music.
รู้แล้วมีมีมีเมนูในใจแล้วไม่ต้องห่วงเลย มื้อนี้ต้องได้กิน ทุกคนต้องได้กินป๊อกนะไม่ไปแล้วใครถ่ายกูแล้ว
ได้กินแล้ว
Shutterstock Music.
ไปซื้อวัตถุดิบ จริง ๆ แล้วปกติไปซื้อวัตถุดิบทำกับข้าวนะจะเอารถยนต์ออก แต่อันนี้งบห้าสิบบาท จริง ๆ พกใส่กระเป๋ากางเกงมาก็ได้แค่ห้าสิบบาท ซื้ออะไรได้ไม่เยอะ แต่เดี๋ยวลองดูปะหัว
Shutterstock
ไม่ต้องซ้อนกูลุยเดียว สรุปแล้วเอามอเตอร์ไซค์ไปกลับมาเอารถขับรถไปซื้อดีกว่าเหมือนอยากอวดมอเตอร์ไซค์อะนะ เดี๋ยวจะทำผัดผักบุ้งหมูกรอบเว้ยปล้น บ้านในวัดจริงๆแม่งที่บทนะกูว่าสี่สิบนี้ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะไม่น่าไม่น่าห่วงเท่าไหร่กูห่วงไอ้สิบบาทเนี่ยกูก็โกงเขาเนี่ยกูก็จะไปเอาวัตถุดิบบ้านน้องกูเหมือนกันตลาดใกล้บ้านนะฮะ
Shutterstock Music.
นะกล้องตามผมมาอ้าวเอาไม่ใช่รถเราอ้าวเอาไม่ใช่รถเราไปเอ้ยโมไซค์หายเอ้ยโมไซค์หาย ลูกก็หาย มา ลูก
Shutterstock Music.
นี่เขาสวย ครับก็จริงๆแล้วว่าผมได้สิบบาทใช่ป่ะไปตามบ้านเพื่อนอะปล้นบ้านเพื่อนอะนะเรามีเพื่อนใช่ป่ะไปดูบ้านนี่นี่บ้านแพ้อะไม่ใครไม่ไม่มีใครอยู่อะไปโอ๊ตดีกว่าจริงๆนะผมรู้เลยว่า เอ๋อะมันต้องมาที่นี่ ถ้าเกิดมันไม่พอมันต้องมาบ้านน้องมัน แต่เราต้องมาก่อนไงเฮ้ยโอ้โหเรามามารยาทต้องดีนะฮะพี่โตพี่โตพี่โตเฮ้ยมีกะเพราด้วยเห็นเปล่าหวัดดีฮะ
มากันทำไมมากันทำไมเนี่ย จะทำอะไรไม่จะโทรบอกเลยไง
ไม่ใช่ เฮ้ยไม่ไม่โอเคงั้นขอดูในตู้เย็นหน่อยนะปึ๊บนี่อะไรเนี่ย อร่อยมากอะมะม่วงนะฮะ นี่อะไรวะเนี่ย นี่อะไรอะออสออสเอาเห็ดนะ นี่อะไรวะ หมูกรอบอะมาดูดิ
เฮ้ยหมูกรอบพันปีอย่าไปยุ่งกับมัน
เอาละ
ปล่อยมันไว้
หมูกรอบเน่าแล้ว แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะ ให้ติดไปก่อนอืมเยี่ยมเหม็นเลยหนูก็เฮ้ยเอาว่าเห็ดนะ เราก็ได้เห็ดนะฮะ แล้วก็หมูกรอบพันปีเอาไปทิ้งให้มันด้วยแล้วกันเนาะ
ครับตอนนี้เราถึงตลาดแล้ว เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูวัตถุดิบข้างในกันดีกว่า ว่ามีอะไรกันบ้างไปเข้าไปเลยโคตรร้อนเลยว่ะ ต้องใช้อะไรบ้างวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอดูสวยๆก่อน ร้านนี้ดีกว่าผักบุ้งไม่เหี่ยวผักบุ้งกำเท่าไหร่ครับสิบบาท เราใช้สักกี่กำดีวะ เอาเนี่ยฮะสองกำครับผม อย่างเดียวครับนะฮะตอนนี้งบห้าสิบบาทเราซื้อผักบุ้งไปสองกำกำละสิบบาท เหลือเท่านี้ฮะดูนะว่าจะไปต่อยังไง เอ้า มาเลยเนี่ย
ใช่ครับเอได้แล้วเหรอ
ได้แล้วเจอแล้วอุปกรณ์อะไรมีอยู่อย่างเดียวผักบุ้งอย่างเดียวเลย
ก่อนเราเพียบเลย แล้วเครื่องปรุงอะ
เดี๋ยวหาเอาเดี๋ยวผมต้องดูว่าอะไรมั่งดีกว่า
เฮ้ย
อ่าโอเคเฮ้ยเดินด้วยกันก็ได้นะ
ได้
ซื้อไข่ดิ
เปิดมาได้ปะ
เปลือกก็ได้นะแม่ค้าเอาขายว่าเอาไข่เก็บไว้เอาเปลือกมา
สแตมป์ยังไงวะสแตมป์ปะวะ
สแตมป์สแตมป์แม่ค้ารับแรกว่า
สแตมป์นี่นะครับ ผมได้สี่สิบ ผมซื้อได้ยี่ห้าเหลือสิบห้าบาท
ไข่ระเบิดนี่คือเอาไปเฟี้ยงหัวคนเล่นเฉยๆปะ
หมดแล้วครบพอดีอันนี้สิบห้าบาทเมื่อกี้ยี่ห้าบาท วันนี้เราก็จะได้เมนูไข่ระเบิดแล้ว ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะงงไข่ระเบิดมันระเบิดยังไงป่ะเรากลับบ้านจำกับข้าวได้แล้วป่ะไปขออนุญาตลุย เราได้มาแล้วว่าไข่ระเบิดยืดแล้วยึด
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
ต้มหรือว่าไง
เอาไปทอด
แล้วน้ำมันอะ
ใช้ของเอใช้ของเอนี่แหละ
เงินเหลือปะเนี่ย
เราหมดพอดีเลยเนี่ย อันเนี้ยยี่ห้าบาท อันนี้สิบห้าบาท
เออ
ครบพอดีสี่สิบตั้มเนี่ย มันได้ไปสิบบาทอะมันจะทำอะไรกิน
นี่ผมเหลืออยู่สามสิบบาทไหมผมต้องซื้อน้ำมันพริกไม่ต้องใส่เพราะมันเปลืองนักอะ
พริก แล้วเอ้า นี่มันผักผักบุ้งผักผักบุ้งอะไรอะ
ตอนแรกจะทำผักบุ้งหมูกรอบแต่เดี๋ยวไปดูหมูกรอบที่บ้านน้อง
งั้นไปเลยไหม
เดี๋ยวผมจะต้องซื้อน้ำมันอีกอะ
เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำมันปะเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำมันปะ
อ่า ไปซื้อน้ำมันก่อน
ยี่สิบสามอ่ะ
เท่าไหร่นะ ยี่สิบสามเลยเหรอ
โอเคไม่ไม่เกินงบ
เอาน้ำมันอย่างเดียวนะ
ไม่ถูกไม่ต้องนะลดโลกร้อน
ยี่สิบเดี๋ยวสามบาทแป๊บนึงนะครับ หมดงบพอดีเลยว่ะกะว่าจะได้เต้าเจี้ยวหรืออะไรหน่อยไม่ได้แล้ว
เนาะโอเค
ครับผม ขอบคุณครับ เรียบร้อยดี เดี๋ยวไปปล้นบ้านในวัดดีกว่า
ไปเลยไหม
ไป
ไป
โอเคเว้ยผมไปก่อน เจอกันที่บ้าน
โอเค เจอกันเพื่อน
ไปที่บ้านต่อ
นี่นะครับ ได้ละอุปกรณ์ผม ครบไข่ระเบิดยืดและยึด แต่ส่วนของเอ๋น่าจะหรือผัดผักบุ้งเน่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวพ่อคุยงานก่อนนะฮะ คุณผู้จัดการส่วนตัวนี่ผู้จัดการส่วนตัวผมนะครับเขาเตะผมด้วยนะครับผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปแล้วครับไป
นะฮะตอนนี้เรามาถึงบ้านน้องชายผมแล้วนะ
Shutterstock Music.
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าของมีอะไรบ้างข้างใน เปิดบ้านอาซ่าเลย เฮ้ย มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
มึงได้เท่าไหร่มึงได้ค่ะห้าสิบมึงยังไม่พออีกต้องมาเอาหมูกรอบให้โอ๊ตเนี่ยเหรอ
ห้าสิบ เออ
มันเป็นพรีเมียมนะเว้ยดูคนมัดซะก่อนหลายชั้นเหลือเกิน
ไปกูมัดเองพอหมูกรอบอะแช่อยู่ในช่องฟรีซใช่ป่ะมันมันเป็นน้ำแข็งใช่ป่ะแต่มันน้ำแข็งมันก็ละลาย
แล้วแล้วใส่รถ
เออ ก็เลยก็เลยมัดไว้ เอาเอาเอาไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไร
อับไปอับไป
พี่ตั้มมึงแม่งก็ไม่ลงทุนไม่ลงทุนก็โอเค
ก็มีความสามารถถูกป่ะและเรา
ความสามารถในตั้มคืออะไร มาขอ มาขอ
อ๋อมึงมีพวกพริกอะไรอย่างงี้ป่ะ เนี่ยไม่ได้คิดไงมึงใช้น้ำมันที่ไหนทอด
น้ำมันกูซื้อมาแล้ว
ไม่เป็นไรกูมีกระทะเชฟรอนไง
กูไปแล้วนะ
เออ
ดีไว้พวกนี้
นั่งทำอะไรอยู่วะเนี่ย
เดี๋ยวยำมาหน่อย ว่ายำเห็ดหน่อยเดี๋ยวให้โอ๊ตมาสอนยำเอ้ย
ไปแล้วนะ เอ้ยมึงเอารถมาแล้วมึงจอดรถไว้ไหน
เออ
กูไม่เห็นรถมึงอะ
โอ้ยกูเมคว่ากูขึ้นรถมาจริงๆกูนั่งมอเตอร์ไซค์บินมา ไป ไปละได้พอเถอะพอเถอะไปเถอะไปไปโอเคแล้วไปแล้วโอ๊ตไปเจอกัน
เออพี่เจอกัน
ขอบใจมาก ขอบใจมากที่เราเอาหมูกรอบให้เอ เป็นแผนการที่เจ๋งมาก ขอบใจน้องแล้วเจอกันไป
โอเคพี่
Shutterstock Music.
มาพอดีเพื่อน
มาพอดีเลยเหรอเฮ้ยไปเจอไอ้ตั้มอยู่บ้านน้องมาพอดี
ไป ดูไว้ด้วย หาสปอนเซอร์ให้ผมด้วย นี่หัวหอมมะเขือเทศ อันนี้คือสูตรของผมเอง ทุกคนต้องได้กิน
นี่ได้
ไข่ระเบิดยืดระบึก
ได้หมูกรอบกับอะไรวะน้ำมันเหรอเอ้ยน้ำมันเอ้ยน้ำมันกูหายไปไหนวะใครเอาออกไปวะ
ไอ้น้ำมันหาย
ไม่เป็นไรน่าจะอยู่ในรถ
ได้ตั้มอ่ะ
โอเคตั้มเดี๋ยวมันมาอยู่แล้วไอ้นี่แม่งเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว
ไปงั้นเข้าไปดูกันไป
หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบนะฮะ คืออยากจะบอกก่อนเลยว่ารายการเราอ่ะมันไม่ใช่รายการทำอาหาร ไม่ใช่ที่จะมาทำอาหารอร่อยว้าวหรืออะไรอย่างนี้ มีอะไรกินอันนั้นทำกินได้ก็แดก แดกไม่ได้ก็ก็แดกก็แดก <laughs> วัตถุดิบเรามีแค่ไหนใส่แค่นั้นนะฮะ กระเทียมไม่มีโอเค อาจจะมีเต้าเจี้ยวเหลืออยู่มั้งแล้วมีหมูกรอบด้วยเฮ้ยเอาหมูกรอบมาดิหมูกรอบขอน้องมา เราจะใส่หมูกรอบเข้าไปเลยนะฮะ เอ็มมึงเอาหมูกรอบไปเลยกูไม่ใช้มึงเอาหมูกรอบไปเลย เป็นผักบุ้งธรรมดานะฮะผักบุ้งไฟแดง แต่กระทะเรากับเตาเรา มันจะเป็นเตาสนาม ซึ่งไม่รู้ไฟจะแดงหรือเปล่า
เอาเว้ย
ให้น้ำมันมันร้อนก่อน แต่จริงๆเครื่องมันจะต้องเยอะกว่านี้ด้วย
เราลืมอะไรปะเนี่ย
ไม่ลืมเงินไม่พอ เงินไม่พอ
Shutterstock Music.
นี่นี่กระทะร้อนได้ละจริงๆมันต้องผัดกับกับโยนไม่ได้หรอกกระทะอย่างงี้ไฟลุกขึ้นมาทำไงวะเนี่ย
มีโยนปะ เพิ่งทำรวบแป๊บทำรวบแป๊บ
ถ้ามันร้อนมากๆมัน ลุกนะมากมันลุกนะ
Shutterstock Music.
หนึ่งสองลุกขึ้นมาทำไง
ไม่โยนเลย เออ
Shutterstock Music.
จริงๆของผมเสร็จแล้วนะฮะ ผมใส่จานนี้เลยนะ จานที่เราปรุง
ใส่ได้เลยใส่ได้เลย
ผัดผักบุ้งใครก็ใส่จานเดิมทั้งนั้นเลย
Shutterstock Music.
โจทย์ของผมวันนี้ห้าสิบบาท ได้ผัดผักบุ้ง
น่ากินเลยฮะหมูกรอบนะ
ผมจบแล้วนะโจทย์นี้ผมจบแล้วนะ
ได้ แต่ผมยังไม่ยังไม่เห็นชิมเลย
เดี๋ยวรอ
เออชิมก่อนคนทำชิมก่อนเลยเออถ้าไม่เกี่ยวนะ
อื้อหือเค็มปีเลยเค็มปีเลยโคตรเค็มเลย
อ๋อกูแพ้เค็มกูแพ้เค็ม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวชิมดิลองชิมหน่อย
อืม
เป็นไง
เป็นเป็นไตเลยอะ
Shutterstock Music.
อ่าเดี๋ยวผมมาเริ่มเลยนะครับ ไข่
Shutterstock Music.
ระเบิดยืดแล้วยึดยึดแล้วยึดอีก อันนี้เมนูไข่ระเบิดไม่รู้หน้าผมจะระเบิดหรือเปล่า ผมเทแล้วนะ น้ำมันร้อนไหมจับให้หน่อยจับให้หน่อย
เฮ้
ใส่แล้วนะ ไม่โยนไม่โยน
Shutterstock Music.
มึงโยนได้เหรอแบบเนี้ยทำอะไรวะทำอะไรวะ นี่ก็งงทำอะไรวะเนี่ย ใช่เขาไม่กิน บางคนไม่กินมัน กินเผือกกินเผือก
ไม่น่า
ไม่น่า ไม่น่าทำ
ไม่น่าเล่น
ไม่น่าเล่น ไม่น่าเล่น
อันนี้เรียกซีอิ๊วซีอิ๊วดำเอ้ยซีอิ๊วขาว แต่มันดำ
ที่เค็มก็เพราะไอ้นี่แหละ
ผัก ผักบุ้งมันมันเค็มพอยนี่เต้าเจี้ยว
ไม่มี น้ำตาลนี่เสร็จแล้วรสชาติออกมาทางไหนครับ
เปรี้ยวเผ็ดเผ็ดเผ็ดยังไงเผ็ดยังไง
หึ
อาจจะงง
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ จริงๆ ถ้าเกิดคนที่ชอบหมูสับอ่ะต้องใส่หมูสับไปด้วยมันจะอร่อย
Shutterstock Music.
เงินสิบบาทยังอยู่เลยก็ยังไม่ได้ใช้ผมว่ามีแค่สิบบาทไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะฮะตอนนี้ก็ได้เห็ดมานะฮะต้องทำเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนนะกินนี่ดีกว่าเนอะมา
Shutterstock Music.
Shutterstock Music.
ว่าอะไรที่นี่เลยวะเต่าทองที่กูเล่น
ไข่ดาวรอบที่แล้ว
ใส่ไปนะฮะใส่ไปด้วยนะทำอะไรผมจริงจังเสมอนะครับแงวเหมือนงูเหมือนงูเหมือนงู เพลงที่มีงู งู คือไปเลยมา
เหม็นแล้วอ่ะได้กลิ่นเหม็นอะ
ไม่ได้กลิ่นเหม็น ผมบอกเลยนี่ดูดิ ผมกริลสวยนะ ผมจากจะเป็นเทพกริลมาก่อน
Shutterstock Music.
เอาเอาน้ำออกได้ปะมาเรามาชิมกันนะครับเฮ้ยอร่อยนะเว้ย
เป็นไงเป็นไง
อร่อยอร่อย
อ่าสำหรับวันนี้ก็ผ่านไปนะฮะ โปรเจกต์ทำกับข้าวในงบ 100 บาท 3 อย่าง
อ่านี่พูดบ้างดิ
ผมจะเทเทสองคนนี้เขาพูดเก่งๆ
โอ้ยิ้มอีกอะ
ครับ
ผมจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
อ๋อ
แต่กับข้าววันนี้ถือว่าใช้ได้นะ ของผมอะ
คำพูดคำพูดไอ้ตั้มเลยนี่หว่า
กูจริงกูอยากให้ทีมงานพูดแบบเพราะว่ากับข้าวที่กูทำอะมันอร่อย
อร่อยอร่อยปะอร่อยปะใครอร่อยสุดใครอร่อยสุด
เออ
ผัดผักบุ้งอยู่แล้วพี่ผัดผักบุ้งอยู่แล้วพี่
ผัดผักบุ้งโห
เฮ้ยเอ้า มันอยู่เป็น
นี่
ออรินจิ
ออรินจิ
กินไปแล้วเรากินไปแล้วนะ
อ่ะฮะ
อ้าวกูไม่กินเลยกูไม่ได้กินเลยกูมาไม่ทันกูไป
เรากินไปแล้ว
เอง
อร่อย
ขี้ตอนกินผักบุ้งไปไง
อร่อยถึงขั้นขี้แตกเลยเหรอครับแต่จริงๆแล้วฮะความจริงแล้วว่า
อ่า
มันไม่พอหรอกครับหนึ่งร้อยบาทที่เราหากันเพราะว่าไหนๆถ้าเกิดเอาจริงๆนะไหนๆพวกเครื่องปรุงเครื่องอุปกรณ์วัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
วัตถุดิบอีก
อือฮึ
ไม่มีอะไรหรอกก็แค่มาทำให้สนุกสนุกไปเฉย
คนเรามันไม่มีมันไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะฮะ คือมีทั้งดีทั้งเลวทำได้และทำไม่ได้ทำไม่ดีแต่พยายามทำดี
ๆโอเคครับ วันนี้คลิปนี้ครับพ่อบ้านจรจัดนะครับ
เออ
ก็
อ๋อ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง
เออ
YouTube เรานะครับ เข้าไปกดนะฮะก็พ่อบ้านจรจัดนะฮะแต่ยังไงตอนนี้ฝากเพจก่อนครับ
ก็ไม่เจอ ใช่
กด subscribe กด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 แล้วขึ้นตรงนี้แป๊
กดกดกด เชฟ
ดนะฮะก็อย่าลืมพบกันใหม่กับพ่อบ้านจร
จอนจัด
จัด
โอ้โห
อ่ะไหนๆพูดพูดปิดอีกทีนึงจะปิดแบบปิดปุ๊บเลยไอปิดก่อนนะพูดปิด
ปิด
Shutterstock.